สวัสดีค่ะ พบกับบอนสีชลลี่สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะชลลี่จะพาทุกคนนะคะไปนะคะ รู้จักนะคะกับเจ้าของสวนบอนสีนะคะที่สวยที่สุด นะคะ อันนี้ชลลี่ไม่ได้พูดเองนะคะ ทุกคนจะมีแบบพี่ๆแฟนคลับ FC ต่างๆนะคะ ก็เหมือนกับ มีแบบคอมเมนต์มาบอกว่าแบบเจ้าของสวนคนนี้คือสวยนะ แล้วก็สวยแล้วก็ใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชลลี่ก็เลยไหนๆละเราก็ทำคลิป ให้แบบคลายเครียดนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระแสบอนสีเราช่วงนี้นะคะ บอนสีของเดือนมกราคม65นะคะ ช่วงนี้คือราคามันลงนิดนึงนะคะ เราก็แบบสร้างสรรค์ทำ คอนเทนต์ที่มันแบบประมาณว่า เกี่ยวกับบอนสีเราก็ไปบุกสวนไปอะไรเงี้ย เราก็แบบทำเกี่ยวกับบอนสีเยอะแล้ว อย่างเงี้ยชลลี่จะพาทุกคนแบบ ไป คุยไปเมาท์มอยอะไรเงี้ยกับเจ้าของสวนดูนะคะว่า เขาแบบมาปลูกบอนสีเนี่ยเขามีแบบแนวคิดยังไงนะคะ เราก็ไปดูซิว่าเขาสวยแล้วก็ใจดีจริงๆไหมทุกคนไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเพื่อน
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับนะคะสวนวิทาวีนะคะอันนี้ก็คือคุณเมย์นะคะเจ้าของสวนวิทาวีนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นที่เลื่องลือนะคะว่าเจ
ไหนใครลือเล่าอ้างใครลือเล่าอ้างฉัน
้าของสวนแบบว่าสวยสวยกว่าบอนสีก็เจ้าของสวนบอนสีนี่แหละอะไรเงี้ยไม่ได้พูดเองนะชลลี่ไม่ได้พูดเองนะทุกคน
อืมใครพูด ใคร พูดจะไม่ได้ของฟรีไม่ของแถม
ทำไม
<laughs> มันดูปลอมไปไหมคะ
อะไรนะ
<laughs> เนี่ย
เขินแหละดูออกเขินแหละดูออก
จริงๆจริงๆไม่ได้สวยแต่ว่าแบบเราเป็นคนใจดี
เหรอเออใช่แล้วเขาบอกว่าสวนเนี้ยใจดีแล้วก็สวยด้วยนะคะ ทีนี้ก็ไม่ได้พูดเองนะนี่เนี่ยได้ยินคนพูดประมาณ 3-4 คนมีในแบบว่า YouTube ด้วย YouTube ของชลลี่อะค่ะช่องนี้แหละค่ะ แล้วก็มีแบบ คุณลุงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบมาสวนแล้วบอกว่าอุ้ยเจ้าของสวนทำไมสวยน่ารักแล้วใจดีแถมก็เก่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คุณลุงคนหนุ่มเขาก็ชมฉันเหรอ
เหรอแล้วมีไหมเออก็มีคุณลุงแล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนนะคะ
ก็มีบ้างค่ะ
ก็ชมก็เลยเหมือนกับว่าเอองั้นเราแบบมีโอกาสเรามานั่งนะคะโชลี่ก็เป็น ช่องนะคะที่ถ่ายทำนะคะของสวนวิทาวีนะคะ ตั้งแต่เปิดสวนแรกๆ เดี๋ยวมาถามคุณเมย์ดูว่าสวนจริงๆอ่ะเริ่มเปิดมาถึงปีหรือยังคะ
อืมส่วนเปิด สามรอบเนาะ
เปิด3รอบ
ก็ประมาณถ้านับเดือนนี้แล้วก็สี่เดือนสี่เดือนสี่เดือน
4เดือน 4เดือนเองเหรอ
4 เดือนที่เปิดสวนแต่ที่เราเข้ามาเล่นเข้ามาหลงไหลเจ้าบอนสีเนี่ยก็ประมาณ3
เริ่ม
ปีได้อะค่ะ
3ปีเนาะ แล้ว สวนนะคะอยู่แถวแถวไหนคะ
ส่วนเราจะอยู่ข้างๆสนามร่มบินนะคะจะเป็น ตำบลโคกกวดนี่แหละแต่ว่าอยู่โซนอ่างห้วยยาง
สำหรับพี่ๆนะคะที่ไม่ใช่คนโคราชนะคะสวนจะอยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะอำเภอเมืองนะคะจะเป็นอยู่แถวแถวตลาดต้นไม้อะเนาะตลาดต้นไม้ที่สมมติว่าเราอยากดูต้นไม้อะมันจะมีทางผ่านมิตรภาพ่
อืมอืม ใช่แต่ว่า เราจะอยู
ข้างใน
เยื้องมาทางอ่างห้วยยาง
อืม ใช่ใช่ค่ะแล้วทำไมถึงชอบต้นไม้บอนสีจริงๆน่ะได้ยินข่าวมาว่าคุณเมย์อะชอบตั้งแต่ไม้มันยังไม่เป็นกระแสใช่ไหม
อืมชอบตั้งแต่มันต้นละ50 บาท
ต้นละ50 บาท
60 บาท 80 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ต้น อ่า
ถ้าเป็นลูกไม้สวยๆหน่อยสมัยนั้นก็350นี่คือแพงสุดแล้วนะ
อืมแล้วต้นไหนที่แบบว่าทำให้เข้าวงการมีไหม
มันเริ่มจากลูกไม้เราไม่ได้เริ่มจากไม้ที่มีชื่อนะ
อืม
เออไม้มีชื่อดิเจ้ากรุงมันเริ่มจากเจ้ากรุง
เจ้ากรุงกับอะไรนะ
ไกเซอร์หรือเดนมาร์กนี่แหละ
เออใช่
พอมันกัดสีมันสวยมากแบบชมพูแล้วใบแบบใบใหญ่มากใหญ่กว่าหน้านะใหญ่กว่าหน้าจริงๆแล้วแบบใหญ่มากแล้วเราก็ชอบเราก็ไปสรรหากลุ่มหรืออะไรนี่แหละเข้าไปกลุ่มหรือเพจอะไรต่างๆที่เขาขายวันซีเออพอเข้าไปแล้วแบบ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ลูกไม้เยอะ เราก็ไป F F F มานะ F แบบคนบ้าคลั่งคนหนึ่งเหมือนลูกค้าเราทุกวันนี้เลย
จ้ะ อ่า
เออแล้ว F มาแล้วทีเนี้ย ไม้เราก็แบบสวยบ้างไม่สวยบ้างเพราะว่าเงาบ้านมันบังเนาะ
ขายาวไหมถ้าเลี้ยงที่บ้าน
ใช่ค่ะยาวยาวแต่บางต้นเขาก็ยาวด้วยสายพันธุ์นะไม่ได้เกี่ยวว่ามันยาวเนี่ย
อืม
อย่างเนี้ยเห็นไหมมันก็ยาว ทั้งที่แดดทั้งวันมันก็ยาว จุดเริ่มต้นเลยที่ทำไมเราต้องทำสวนก็คือเราผสม เราผสมเราผสมผักเป็นฝักแรกเลยนะต้นแรกที่ผสมติดเลยก็คือ
ติด
อะไรนะที่ฉันให้เธอน่ะ จอม
อ่าจอมทัพ
<laughs> ตอนไม่ปลูกเลยนะให้คนอื่นหมดเลย
อ่าจอมทัพ
ไม่ปลูกเลยให้เพื่อนหมดเลย
อืม
แล้วก็แบบเออพอฝักที่สองเอ๊ะลองปลูกดีไหมปลูกแล้วก็แบบก็มีแจกบ้างนะไลฟ์สดแล้วแบบแจกมีลูกค้าท่านหนึ่งก็มาขอหน่อยอะไรมาเอาเลยเขาที่อยู่มาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าโตแล้วจะส่งให้อะเขาใจร้อนเอาต้นเล็กให้เขาไปเลย
อืม อ่าแล้วก็มีแจกเมล็ดด้วยตอนนู้น
อืมแล้วก็มีแจกเออเมล็ดก็มีแจกแล้วก็
เออ แบบขายเม็ดละ
ขายด้วยก็100 กว่าบาท 30เมล็ดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ตั้งเยอะ <laughs> เออเออตอนนั้นเหมือนขายด้วยเนาะ
แล้วทีนี้ก็มาเพาะเองจริงจังไงมันไม่มีที่เก็บใช่ไหมเราก็ต้องทำสวน
อืม อืม
อืม
แล้วคิดยังไงกับกระแสบอนสีณวันเนี้ยมันเป็นยังไงสำหรับเจ้าของสวนอะคือ
ก็โอเคนะ มีคนรุ่นใหม่รุ่นหลังเข้ามา มีผู้พัฒนาแบบว่า
อืม
สายพันธุ์เข้ามาเยอะๆ แต่ว่าช่วงนี้ราคามันจะ drop ลงนะ ราคาไม่ได้แบบลดมาก แต่เป็นราคาที่แบบว่าถ้าจะเก็บก็คือเก็บเลย
อืม
ช่วงนี้ ทั้งตัวแรและไม่แรอะเก็บเลย
แล้วมันมีโอกาสจะขึ้นไหม
ไม่แน่ใจอ่ะไม่รู้เราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้สนใจไง
อ่าอ่าอ่า
เออว่าอันไหนจะดังไม่ดังเราสนใจแค่ว่าเออ เราอยากผสมแล้วให้ไม้หน้าใหม่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืมอืม
เนี่ยคนอื่นเขาอาจจะขายลูกไม้ใหม่เป็นพันอะไรอย่างเงี้ยต้นละหมื่นเนี่ยแต่ของเราเราก็ขายราคาเดิมเนาะ
หลักร้อยอะหลักร้อยอะจริงๆมีตั้งแต่ที่เมื่อกี้ราคาเหมือนแจกอะ
อืมหลักร้อยอ่ะเออ ราคาเหมือนแจกที่ขายนะ
อ่า
ไซส์นี้เลยแหละที่ขายไปเมื่อวันที่เปิดสวนวันที่สอง
อ่า
คือเราจะมีลูกค้าหลายกลุ่มทั้งแบบหน้าสวนแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ ในโลกออนไลน์
อืม
เราก็จะขายเราเซลล์วันนั้นต้นละ100แต่เผอิญก็เป็นลูกค้าประจำนี่แหละมา
ค่ะ
FFF สุดท้ายเขาก็มาเอาเองเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีแบบพวกแม่ค้าเขาก็แบบติดต่อมาว่า
ซื้อส่งรับส่งขายส่ง
อยากได้ต้นละ100เหมือนวันนั้นเราก็เลยอ่ะให้ไปบ้าง
อ่า
ไม่ได้ให้ทั้งหมดนะ
อ่า แล้วเวลาแบบว่าเขาติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ขายส่งอยู่ใช่ไหมเรทราคาแบบ
ขายส่งก็มีหลายเรทตามขนาดต้นไม้อะค่ะ
อืมถ้าไซส์นี้ก็ส่งแต่ว่าก็ต้นมันใหญ่เนาะมันก็ตามราคานะคะแต่ส่วนใหญ่ก็คือสวนก็จะมีไม้ที่แบบว่าให้ดูตลอดไหมหรือว่ามันก็มีหมดอ่ะ
มันก็แล้วแต่ช่วงแต่ช่วงนี้ก็ยังพอมี
อืม
แต่ว่าถ้ามีคนมาปิดไปหลังไมค์อย่างเงี้ย ก็หมดล็อตนี้ก็ต้องรออีกประมาณ2 วีคอะไรเงี้ย
สองวิ
ปกติตามธรรมเนียมถ้าคนที่แบบติดตามสวนเราเนาะจะรู้ว่าสวนเราอ่ะ จะเปิด เดือนละครั้ง
อ่า
ที่ต้องเปิดเดือนละครั้งเพราะว่าไม้มันหมด
อ่ามันไม่มี
มี sound effect ด้วย
ไม้ มันไม่มีแบบว่าหน้าใหม่ ถ้าแบบหน้าใหม่จริงๆเนี่ยคือใช้เวลาผลิตจริงๆอ่ะไม่ใช้คำว่าผลิตหรือว่า
3 เดือน
3 เดือน
พร้อมขายแต่เรามีไม้เป็นชุดเป็นชุดต่อไปมันก็เลยไม่ต้องถึงเดือนไง
พร้อมขาย อืม
ขายชุดนี้ไปชุดใหม่เข้ามาเข้าตู้แล้วแป๊บเดียวก็จะโตขึ้น
ค่ะ มาค่ะลูกค้ากำลังเข้ามาพอดีค่ะทุกคน
ลูกค้ากำลังมานะคะ
ก็ส่วนนี้ลูกค้าจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องให้แอดแป้งอยู่คนเดียวแล้วนะคะต้องไปแล้ว
อ่ะโอเคงั้น เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะคะเดี๋ยวคุณเมย์จะพาไปดูไม้ที่แบบมีราคาแบบราคาสูงๆของที่สวนว่าคุณเมย์แบบเก็บต้นไหนบ้างนะคะเดี๋ยวชวนรี่พา เดี๋ยวคุณเมย์พาไปแนะนำนะช่วงเย็นๆให้แดดมันร่มก่อนนิดนึงช่วงนี้อากาศร้อนป่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบายค่ะ
ไปก่อนนะ เดี๋ยวตามมานะ